ชักใบให้เรือเสีย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในทะเลกว้างใหญ่มีเรือใบสีแดงลำหนึ่งกำลังแล่นฉิวไปอย่างสงบสุข ไตก๋งเหวินผู้ชำนาญการเดินเรือกำลังควบคุมเรืออย่างมีความสุข บนชายฝั่งใกล้ๆกัน จิวเด็กหนุ่มผู้กระตือรือร้นและอยากรู้อยากเห็น เห็นเรือของไตก๋งเหวิน เขารู้สึกประทับใจและอยากจะช่วยงานบนเรือบ้าง จิ๋วรีบกระโดดขึ้นเรือ เขามองไปที่ใบเรือขนาดใหญ่และคิดว่าถ้าดึงเชือกนี้เรือคงจะไปได้เร็วกว่านี้แน่ๆ โดยไม่รอช้าจิวก็ดึงเชือกใบเรืออย่างแรง ทันใดนั้นเองเรือก็เริ่มโคลงเคลงและเสียการทรงตัวใบเรือที่ถูกดึงผิดจังหวะทำให้เรือไม่สามารถแล่นไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ ไตก๋งเหวินต้องรีบเข้าควบคุมสถานการณ์ ไตก๋งเหวินหันไปหาจิวแล้วพูดด้วยน้ำเสียงใจเย็นว่า จิวเอ๋ยบางครั้งการที่เราพยายามช่วยโดยไม่รู้จริงก็เหมือนกับการชักใบให้เรือเสียทำให้เรื่องที่กำลังจะดีกลับแย่ลงได้นะ จิวพยักหน้าเข้าใจไตก๋งเหวินจึงสอนวิธีปรับใบเรือที่ถูกต้องให้ จิวเรียนรู้ว่าการช่วยเหลือที่ดีคือการเรียนรู้และเข้าใจสิ่งนั้นก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการสร้างปัญหาโดยไม่ตั้งใจ